แต่ถ้าเกิดว่าปวดจากภาวะกระดูกสันหลังเคลื่อนเนี่ย มันเกิดการเคลื่อนเลื่อนและมันมักจะไม่หายนะครับในบางคนกินยา 2-3 เดือนแล้วถ้ายังไม่หายอาจจะต้องมาดูเอ็กซเรย์ดูว่ามันมีการเคลื่อนหรือเปล่า ส่วนมากปวดจากกล้ามเนื้ออักเสบหรือว่าปวดจากภาวะกระดูกสันหลังเคลื่อนเนี่ย มันจะปวดเวลาขยับตัวหรือเปลี่ยนท่า คือง่ายๆว่าปวดเวลาใช้งาน เช่นเปลี่ยนท่าจากนั่งเป็นยืนนะครับยืนเป็นเดินตรงนี้ มักจะเกิดจากพวกกล้ามเนื้อหรือไม่ก็มีภาวะกระดูกสันหลังเคลื่อน แต่ถ้าเกิดว่าปวดตอนที่ไม่ได้ทำอะไรนอนเฉยๆก็ปวด อันนี้ปวดจากภาวะการอักเสบนะครับอาจจะเป็นหมอนรองกระดูกอักเสบหรือว่ามีภาวะติดเชื้ออะไรบางอย่างที่กระดูกสันหลังหรือว่ามีเนื้องอกอะไรบางอย่างโดยปกติเนี่ยถ้าปวดจากกล้ามเนื้อธรรมดาทั่วไปมันก็จะปวดเช่นนี้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเวลาเราพักการใช้งานน่ะมันก็จะหายแต่ถ้าเกิดว่าปวดจากภาวะกระดูกสันหลังเคลื่อนเนี่ย มันเกิดการเคลื่อนเลื่อนและมันมักจะไม่หายนะครับในบางคนกินยา 2-3 เดือนแล้วถ้ายังไม่หายอาจจะต้องมาดูเอ็กซเรย์ดูว่ามันมีการเคลื่อนหรือเปล่าถามว่าเคลื่อนเนี่ยเกิดจากอะไรก็เกิดจากภาวะเสื่อมปกติเวลากระดูกสันหลังเสื่อมเนี่ยครับมันเสื่อมทั้งหมด เหมือนรถยนต์ที่คันนึงมันเสื่อมมันก็เสื่อมทั้งคันอย่างเงี้ยครับมันก็จะเสื่อมทั้งหมดเลยทั้งตัวกระดูกเองก็เสื่อมหมอนรองกระดูกก็เสื่อม ตัวข้อต่อต่างๆที่ยึดทำให้กระดูกแข็งแรงก็เสื่อม นะครับพวกนี้มันก็จะมีการหลวมเกิดขึ้นซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยภาวะกระดูกสันหลังเคลื่อนเนี่ยมักจะเกิดจากหมอน เสื่อมเป็นส่วนใหญ่ นะครับมันต้องมีหมอนรองกระดูกเนี่ยเสื่อมนำมาก่อน เพราะอะไรโครงสร้างกระดูกการที่กระดูกเนี่ยจะตั้งตรงอย่างนี้อยู่ได้เนี่ย ต้องอาศัยความแข็งแรงของตัวหมอนนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าหมอนเสื่อม นะครับมันก็เป็นปัจจัยหลักเลยที่ทำให้กระดูกสันหลังมันเคลื่อนได้เวลาขยับไม่ว่าจะเป็นก้มหรือเงยหรือว่ามีการขยับอะครับตรงข้อต่อมันก็ต้องมีการขยับเกิดขึ้นแล้วปกติตามข้อต่อตรงนี้หรือตัวหมอนรองกระดูกเนี่ยจะเป็นตัวยึดทำให้โครงสร้างเนี่ยมันไม่มีการเคลื่อนหรือไม่มีการขยับเช่นเวลาก้มมันก็จะเป็นไปทั้งแนวเวลาแอนหลังก็จะไปทั้งแนวนะครับดังนั้นการเคลื่อนเนี่ยมันเกิดจากการที่หมอนเสื่อม ทำให้ยึดตัวโครงสร้างไม่ได้ ร่วมกับอาจจะมีภาวะเรื่องของตัว ข้อต่อด้านหลังที่เสื่อมหรือว่ากระดูกด้านหลังมันมีการเสื่อมสภาพ ทำให้เกิดรอยแตกหรือว่ารอยหักเกิดขึ้นนะครับนั้นเวลาเราก้มเงยแล้วเนี่ยทำให้ตัวเนื้อกระดูกเองที่เป็นข้อต่ออันนี้มันเคลื่อนออกจากกัน นะครับอันนี้ก็เกิดภาวะกระดูกสันหลังเคลื่อนนะครับ
โรงพยาบาล S Spine and Nerve S Spine Spine Expert.